สวัสดีครับผมเล อี เค MUGEN ครับผม จริงๆแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้อยู่ขับไหนเป็นพิเศษครับ แต่ว่าก็รู้จักแทบทุกคนครับผม <laughs> คันนี้เลยครับผม
คันนี้เป็นคันแรกเลย
จริงๆคือคันแรกนะฮะ ใช่
ใช้มากี่ปีแล้วครับ
โอ้ ผมว่าเป็นน่าจะเกินสิบนะ แรกๆ ผมก็ไปหาพวก body part ที่บ้านเราทำขายนะครับทำยังไงจะสวยนะก็ search อินเทอร์เน็ตดูอะไรอย่างเงี้ยครับ เอาแบบว่า ระยะเวลา timing จริงๆเนี่ยผมว่า ห้าถึงหกปีนะฮะประมาณนะฮะ เพราะว่าจะต้องค่อยๆเก็บของที่มันเป็นแบบของหายาก ช่วงแรกครับ มันก็จะมีในเรื่องของการไปเดินเชียงกง ก็ไปเดินดูตามเชียงเชียงกงบางนาอะไรเงี้ยว่าเอ้ยมีของที่แบบใส่รถเราได้ไหม อันนี้เท่าไหร่ยังไง แรกๆจะเป็นการหาแบบนั้นครับ พอมา ยุคที่สองก็จะเริ่มเป็นยุคที่อาจจะต้อง พึ่งพ่อค้า พ่อค้าก็จะคอยจัดสรรมาให้เราเฮ้ยเอาไหมดีนะ สวยนะของดีของหายากอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอ สักพักตัวผมเองก็ เริ่มมี contact ในการหาของเอง อ่า ผมก็เลยสามารถนำเข้าของเองได้ ก็เลยสามารถที่จะมีช่องทางในการหาของมากกว่าคนอื่นเขานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็นานครับใช่ เพราะว่าอย่าง อย่างตัว body part body part MUGEN ตัวเนี้ยกว่าจะได้ครบนี่ก็ล่อไปสามถึงสี่ปีเลยทีเดียวครับ ค่อยๆเก็บปีหนึ่งเจอหนึ่งชิ้น ปีหนึ่งเจอหนึ่งชิ้นอะไรอย่างเงี้ย ก็จะหาค่อนข้างยากรวมถึง ในส่วนของภายในไม่ว่าจะเป็นไมค์พวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ย ก็ ถือว่า หายากแล้วก็ราคาราคาสูงเหมือนกันครับ ใช่ อันนี้ต้องต้องบอกว่าเป็นความชอบส่วนตัว เราเราก็ไม่บอกว่าสำนักไหนสวยหรือไม่สวยนะ ต้องบอกก่อน แต่ว่า ถ้าในมุมมองของผมอ่ะคือ MUGEN เนี่ย มันถือกำเนิดมาจากตัวลูกชายเจ้าของ Honda อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นในส่วนของแต่งอะไรออกมาเนี่ย มันค่อนข้างที่จะ matching และเข้าตาผม มากที่สุด เรียกว่าอย่างนั้นดีกว่าครับผม เพราะฉะนั้นโอเค ตอนแรกผมคิดว่าเอ๊ะเราจะเล่น MUGEN แค่บางชิ้นเพราะมันแพง แต่ไปไปมามันก็ไหลไปเรื่อยครับ จนก็มี <laughs> จนมาเต็มคันเต็มคันเนี่ยครับผม พูดยากมากเลยนะ เพราะว่ามันหายากหมด แต่ถ้าจะเอาแบบ ที่ผมแบบรู้สึกว่ามันแบบหายากจริงก็จะเป็นในส่วนของ body part body part เนี่ยผมรู้สึกว่า เอาเรื่อง เนื่องจากว่ามันเป็นของชิ้นใหญ่การขนส่งทุกอย่างมันค่อนข้างยาก การจะซื้อของจากต่างประเทศเนี่ยมันก็ยากในไทยเองยังส่งยากเลย เพราะฉะนั้นอ่า body part เนี่ยก็อาจจะเป็นหนึ่งในสิ่งที่ผมรู้สึกว่าผมชอบมากๆสองก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับพวกไมค์ เรือนไมค์กับพวกพวงมาลัยเนี่ย ถ้าไม่มีเส้นสายในการหาของเนี่ยผมผมเชื่อว่าการที่จะหาซื้อเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยทีเดียวครับ ใช่ประมาณนี้ ส่วนอื่นๆก็อาจจะเป็นในเรื่องของของบางอย่างที่เอ่อผมรู้สึกว่า มันหายากพอๆกันหมด ส่วนอื่นนะฮะ ก็จะค่อยๆทยอยมาเรื่อยๆครับผม จริงๆแล้วมันยัง มันยังมีที่ยังไม่ได้ใส่อยู่อีกหลายชิ้นเหมือนกันครับ แต่ว่าอาจจะเป็นของที่เอ่อมองเห็นบ้างไม่เห็นบ้างอะไรอย่างเงี้ย จริงๆ ตอนนี้ผมเตรียมเซตช่วงล่างพวกบูชช่วงล่างเป็นของ MUGEN ทั้งหมด ผมสั่งมาจากญี่ปุ่นหมดแล้ว ตอนนี้ของมันอยู่ที่บ้าน แต่ว่าผมก็ยังไม่มีเวลาที่จะเอามามาใส่ แล้วจะเป็นบูชช่วงล่าง MUGEN ทั้งชุดอะไรอย่างเงี้ย เพื่อเพื่อเซตให้เป็น MUGEN ทั้งลำจริง ๆ โดยส่วนตัวผมนะ ผมมองว่าการที่อยากจะแต่งรถรุ่นไหนสักรุ่น หรือไปทางไหนสักทางหนึ่งเนี่ย ผมมองว่า อันดับแรกต้องหาความชอบของตัวเองให้เจอก่อน อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกวาดซื้อมั่วซั่ว เพราะเวลากวาดซื้อมั่วซั่วมาเสร็จเนี่ย คุณก็ต้องมานั่งเทรดเข้าขายออก ซึ่ง ลองหาดูก่อนว่าชอบอะไร ชอบแบบเนี้ยเฮ้ยเราชอบแบบเนี้ย แล้วเราก็ ตั้งเป้าไว้ว่าเราจะทำแบบเนี้ย แล้วค่อยๆทยอยเก็บก็ได้ ถ้าเราไม่เราอาจจะบางคนอาจจะไม่ได้เงินถุงเงินถัง ก็ค่อยๆทยอยซื้อ ค่อยๆทยอยเก็บ เน้นไปที่ว่า มุมมองผมผมก็มองว่าอ่ะอย่างน้อยๆซื้อของแท้ดีกว่า เพราะอย่างน้อยๆ ขายต่อได้ ก็สมมุติวันหนึ่งเบื่อก็เอาออกมาขายได้ครับผม ใน Instagram ผมก็จะมีตัว เอ่อ ไอ ดี เล เจ ดี เอ็ม Shop ครับผม ส่วน Facebook ผมก็สุรศักดิ์วงศ์ฤทธิ์ S U R A S A K V O N G R I G H ครับผม